โอ้โห เพื่อนๆ แอดมินมาแล้วค่ะ วันนี้แอดมินมีเรื่องราวสุดพิเศษมาเล่าให้ฟังแบบจัดเต็มเลยค่ะ บอกเลยว่าแอดมินแฮปปี้มากๆ เพราะได้มีโอกาสติดตามเรื่องราวของนักกีฬาวอลเลย์บอลทีมชาติกรีซคนสวย เอเลนาค่ะ เรื่องราวของเธอน่ารักมากๆเลยค่ะ รับรองว่าฟังแล้วต้องอมยิ้มตามแน่นอน บรรยากาศสุดคึกคักที่เชียงใหม่ พอไปถึงเชียงใหม่ปุ๊บ ก็เห็นป้าย เชียงใหม่ Thailand WWCH Behind the Scenes ต้อนรับเลยค่ะ บรรยากาศในที่พักนักกีฬาก็คึกคักสุดๆเลยค่ะ เอเลนากับเพื่อนๆในทีมกำลังนั่งพักผ่อนกันอยู่เลยค่ะ บางคนก็กำลังเดินเข้ามาในอาคาร ทุกคนดูสดใสและผ่อนคลายกันมากๆเลยค่ะ และที่ทำให้แอดมินประทับใจมากๆ คือวิวสวยๆของเชียงใหม่จากในรถค่ะ ทั้งภูเขา แม่น้ำ และต้นปาล์มเขียวๆ มันสวยมากๆเลยค่ะ เอเลนากับเพื่อนๆก็ดูจะตื่นตาตื่นใจไม่แพ้กันเลยนะ เห็นมีบางคนเซลฟี่กันใหญ่เลยค่ะ น่ารักมากๆเลย เบื้องหลังความทุ่มเทเพื่อชัยชนะ พอถึงเรื่องการฝึกซ้อมนี่แหละค่ะ ที่ทำให้แอดมินเข้าใจเลยว่ากว่าจะเป็นนักกีฬาระดับโลกได้ต้องทุ่มเทขนาดไหน พอเข้าสนามปุ๊บ เอเลนากับเพื่อนๆ ก็เริ่มวอร์มอัพและยืดเหยียดกล้ามเนื้อกันทันทีเลยค่ะ แต่ถึงจะจริงจังแค่ไหน ก็ยังมีโมเมนต์น่ารักน่ารักที่เอเลนายิ้มและโบกมือทักทายกล้องด้วยนะคะ บอกเลยว่าใจละลายเลยค่ะ พอเริ่มซ้อมก็เห็นการรับส่งลูกอย่างคล่องแคล่วและแม่นยำมากๆเลยค่ะ เห็นแล้วแอดมินนี่อยากจะขอลงไปเล่นด้วยเลย และอีกสิ่งที่ทำให้แอดมินรู้สึกทึ่งมากๆ คือพอซ้อมเสร็จ นักกีฬาต้องไปฟื้นฟูร่างกายด้วยการแช่น้ำเย็น แค่คิดก็หนาวแล้ว แต่พอเห็นทุกคนยอมทุ่มเทขนาดนี้ ก็ยิ่งทำให้เรารู้เลยว่าความสำเร็จไม่ได้มาง่ายๆเลยจริงๆค่ะ เที่ยวเชียงใหม่สไตล์นักกีฬา นอกจากจะมาแข่งวอลเลย์บอลแล้ว เอเลนาและเพื่อนๆ ยังได้เที่ยวพักผ่อนที่เชียงใหม่ด้วยนะคะ แอดมินเห็นพวกเขาไปเที่ยววัดเก่าแก่สวยๆ ที่มีสถาปัตยกรรมแบบล้านนาด้วยค่ะ บางคนก็เข้าไปกราบพระพุทธรูปสีทองด้วยนะ เห็นแล้วก็รู้สึกภูมิใจแทนคนไทยมากๆเลยค่ะ ที่ชาวต่างชาติชื่นชอบในวัฒนธรรมของเรา นอกจากเที่ยววัดแล้วก็ยังได้เห็นพวกเขาเดินช้อปปิ้งกันอย่างสนุกสนานด้วยค่ะ มีทั้งเดินเข้าร้านกาแฟเก๋ๆ และเลือกซื้อของฝากน่ารักๆ อย่างพวงกุญแจไหมพรมด้วยค่ะ เป็นภาพที่น่ารักและอบอุ่นหัวใจมากๆเลยค่ะ ก่อนจะเดินทางกลับ เอเลนากับเพื่อนๆ ก็ได้ถ่ายภาพกับมาสคอตของงานด้วยนะคะ และที่ทำให้แอดมินปลื้มปริ่มสุดๆ คือตอนที่เห็นเจ้าหน้าที่ของเราใส่เสื้อที่มีข้อความว่า ขอบคุณค่ะ ประเทศไทย ด้วยค่ะ มันสื่อถึงความประทับใจและความรู้สึกดีๆ ที่พวกเขามีต่อบ้านเรามากๆเลยค่ะ และภาพสุดท้ายที่ทำให้แอดมินรู้สึกหัวใจพองโตสุดๆ คือภาพของครอบครัวชาวไทยที่ยิ้มแย้ม และโบกมือทักทายอย่างอบอุ่นค่ะ มันเป็นภาพที่น่ารักมากๆ และสื่อถึงความมีน้ำใจและความเป็นมิตรของคนไทยได้ดีที่สุดเลยค่ะ เป็นไงบ้างคะเพื่อนๆ ฟังแล้วรู้สึกแฮปปี้ตามแอดมินหรือเปล่าคะ แอดมินดีใจมากๆเลยค่ะ ที่ได้เล่าเรื่องราวความน่ารักของเอเลนาให้เพื่อนๆฟัง รู้สึกเหมือนได้เป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางที่น่ารักและอบอุ่นนี้เลยค่ะ เปอเป้าลิงมาลิงมา แอดมินไปส่องคอมเมนต์มา แล้วก็ได้เจอเรื่องที่น่าประทับใจมากๆเลย คอมเมนต์ส่วนใหญ่เนี่ยเป็นคอมเมนต์ที่น่ารักและดีต่อใจสุดๆเลยค่ะ โดยรวมแล้วคนไทยเราแสดงความยินดีมากๆ ที่ได้เป็นเจ้าบ้านต้อนรับนักกีฬาจากทั่วโลก ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า รู้สึกเป็นเกียรติมากๆ ที่ได้มีโอกาสนี้ แถมยังอวยพรให้นักกีฬาเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพ และหวังว่าจะได้กลับมาเที่ยวเมืองไทยอีกครั้ง มีหลายคนเลยที่บอกว่ารู้สึกเป็นเกียรติสำหรับประเทศไทยที่ได้เป็นเจ้าภาพและต้อนรับนักกีฬาทุกคน และยังบอกอีกว่าหวังว่าจะได้มีโอกาสมาเที่ยวเมืองไทยอีกครั้ง ยินดีต้อนรับเสมอ ฟังแล้วรู้สึกอบอุ่นหัวใจมากๆเลยค่ะ เอโมจิยิ้มแย้มน่ารัก
แต่ไม่ได้มีแค่นี้นะเพื่อนๆ แอดมินมีเรื่องดีใจมากๆ เริ่มมาจากที่แอดมินเห็นคลิปที่เอเลนาบินมาเชียงใหม่ค่ะทุกคน คือดูแล้วแบบอยากจะมาแชร์ความสุขนี้ให้เพื่อนๆ ได้รู้สึกดีใจไปด้วยกัน ในคลิปคือเอเลนาเดินทางมาจากเอเธนส์ประเทศกรีซเลยนะ เส้นทางบินคือไกลมาก ในวิดีโอเริ่มต้นก็เป็นภาพบรรยากาศตอนพระอาทิตย์ตกดินจากหน้าต่างเครื่องบินแบบสวยๆ พร้อมแคปชั่นว่า Travel Day Athens to เชียงใหม่ Thailand แค่เห็นก็สัมผัสได้ถึงความรู้สึกอบอุ่นแล้วค่ะ จากนั้นเอเลนาก็ตัดเข้าช่วงเวลาการเดินทางแบบรวดเร็วให้ดูกันเพลินๆ ตั้งแต่เก็บกระเป๋า ขึ้นลิฟต์ไปสนามบินที่เอเธนส์ พอไปถึงก็ดื่มเครื่องดื่มเกลือแร่เพื่อเติมความสดชื่นก่อนขึ้นเครื่องบินเที่ยวแรกจากเอเธนส์ไปบาห์เรนค่ะ แล้วบนเครื่องก็มีภาพอาหารน่ากินมากๆให้ดูด้วยนะ พอลงจอดที่บาห์เรนปุ๊บ ก็ต่อเครื่องบินเที่ยวที่ 2 มาที่กรุงเทพทันทีเลย ระหว่างอยู่บนเครื่องเอเลนาก็มีดูแลตัวเองด้วยการบำรุงผิวแบบด่วนๆ ก่อนเครื่องจะออกตัวด้วยนะ น่ารักมากๆเลยค่ะ ในคลิปมีภาพแผนที่การบินให้ดูด้วยนะ เหมือนได้นั่งเครื่องบินไปพร้อมกับเอเลนาเลยแหละ พอมาถึงสนามบินสุวรรณภูมิที่กรุงเทพ เอเลนาก็แวะดื่มกาแฟเพื่อเติมพลังก่อนจะเดินทางต่อเที่ยวสุดท้ายจากกรุงเทพไปเชียงใหม่ค่ะ ระหว่างอยู่บนเครื่องเที่ยวสุดท้าย ก็เห็นเอเลนาอ่านหนังสือด้วยนะ คือดูเป็นคนรักการอ่านมากๆเลยแหละ แล้วพอเครื่องใกล้จะลงจอดที่เชียงใหม่ ก็มีภาพมุมสูงของเมืองเชียงใหม่ที่สวยมากๆให้ดูด้วยนะ บอกเลยว่าเห็นแล้วอยากจะตามไปเที่ยวเดี๋ยวนี้เลยค่ะ พอไปถึงเชียงใหม่ปุ๊บ ที่พักก็มีพวงมาลัยสวยๆ มาต้อนรับด้วยนะ เห็นแล้วรู้สึกอบอุ่นและประทับใจแทนเลยค่ะ และที่ทำให้แอดมินดีใจมากๆ คือ ตอนท้ายคลิปที่ทุกคนในทีมถ่ายรูปด้วยรอยยิ้มแบบมีความสุขมากๆ เห็นแล้วแบบความสุขมันล้นออกมานอกจอเลยค่ะ แอดมินดูคลิปนี้แล้วรู้สึกเหมือนได้เดินทางไปกับเอเลนาเลยค่ะ มันเป็นความรู้สึกที่ดีใจและมีความสุขมากๆ ที่ได้เห็นคนที่เรารักและชื่นชม เดินทางมาถึงบ้านเราอย่างปลอดภัยและมีความสุขขนาดนี้ค่ะ และยังมีคลิปสุดอลเวงที่แอดมินได้เห็นชีวิตของนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยคนหนึ่ง ที่แอดมินขอเรียกแทนว่าเอเลนานะคะ บอกเลยว่าอลหม่านสุดๆ ตั้งแต่เริ่มต้นเลยค่ะ คลิปเริ่มต้นด้วยภาพในห้องนอนของพี่เอเลนาค่ะ โอ้โห สภาพห้องนี่คือเหมือนระเบิดลงเลยจริงๆนะคะ แต่เป็นการระเบิดที่น่ารักและน่าเอ็นดูมากๆนะคะ เพราะในห้องเต็มไปด้วยข้าวของเสื้อผ้า อุปกรณ์กีฬาและกระเป๋าเดินทางที่เปิดกว้างรอการบรรจุ มองไปทางไหนก็มีแต่ของเต็มไปหมดเลยค่ะ แอดมินเห็นแล้วอยากจะเข้าไปช่วยแพ็คกระเป๋าให้พี่เขาเลยจริงๆ เพราะพี่เขาต้องเตรียมตัวเดินทางไกลกว่า 20 ชั่วโมง เพื่อไปแข่งขันวอลเลย์บอลชิงแชมป์โลกเลยนะ แค่คิดก็ทั้งเหนื่อยแทนเลยค่ะ เห็นพี่เขานั่งอยู่บนเตียงด้วยท่าทางที่ดูเหนื่อยๆ แอดมินก็แอบส่งกำลังใจในใจรัวๆเลยแหละค่ะ หลังจากแพ็คของเรียบร้อยแล้ว ภาพก็ตัดไปที่สนามบินค่ะ โอ้โห บรรยากาศดูคึกคักและดูเหมือนจะอลหม่านเล็กๆ ตามฉบับนักกีฬาที่ต้องเดินทางบ่อยๆ เลยค่ะ พอขึ้นเครื่องได้ พี่เอลิน่าก็พักผ่อนและหาอะไรทานบนเครื่อง บอกเลยว่าชีวิตนักกีฬาคือต้องเดินทางบ่อยจริงๆนะคะ แต่พวกเขาก็ดูชินกับมันมากๆเลยนะคะ พอไปถึงก็ไม่ได้พักเลย ภาพตัดไปที่สนามซ้อมทันที พวกเขาซ้อมกันอย่างเข้มข้นเลยค่ะ เห็นแล้วคือหัวใจพองโตมาก จากนั้นก็กลับมาที่โรงแรมเพื่อพักผ่อนในช่วงเวลาสั้นๆ พอให้หายเหนื่อย แล้วก็กลับไปที่สนามซ้อมอีกครั้ง เพื่อวอร์มอัพและฝึกซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมอย่างหนักหน่วง และพอซ้อมเสร็จก็ไปเติมพลังที่ร้านอาหารกับเพื่อนๆอย่างอบอุ่น และสุดท้ายก็กลับมาที่สนามแข่งขัน ที่พวกเธอพร้อมที่จะลงสนามและสู้เพื่อประเทศชาติแล้วค่ะ จากคลิปสั้นๆ แค่ 45 วินาทีนี้ทำให้แอดมินเข้าใจเลยว่า กว่าที่พวกเธอจะมาถึงจุดนี้ได้ ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยค่ะ ต้องแลกมาด้วยความเหนื่อยล้าจากการเดินทาง การฝึกซ้อมอย่างหนักหน่วง และต้องดูแลสุขภาพร่างกายให้ดีอยู่เสมอ แต่ทุกอย่างที่พวกเธอทำก็เพื่อเป้าหมายที่จะทำให้คนไทยอย่างเรามีความสุข แอดมินดูแล้วคือภูมิใจในตัวพี่ๆนักกีฬาทุกคนจริงๆค่ะ และแอดมินก็ขอเป็นกำลังใจให้พี่ๆทุกคนในการแข่งขันครั้งนี้ด้วยนะคะ สู้ๆค่ะ รักกัก